โอเคนะ สวัสดีนะท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาแจกลิงก์เกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง นะฮะ เวอร์ชันนี้ออกมานานพอสมควรแล้วนะฮะ เดี๋ยวเพิ่งมาเพิ่งมาแจกนี้อย่าเพิ่งว่ากันนะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้เกมเล่นได้จริงนะฮะ เล่นได้จริง มีการสร้าง World มี friend เพจ World มี realm นะฮะ แต่ realm นี่ต้องสมัคร Xbox ด้วยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ Minecraft เวอร์ชันนี้นะฮะ ก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างใต้คลิปได้นะฮะ โอเค วันนี้ผมก็จะมีคำกล่าวเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชม อืม อย่าเพิ่งแป๊บนึงครับ โอเคลากันจริงๆละ สวัสดีนะครับ